สวัสดีนะครับวันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับมีพระราคาพิเศษมาฝากกัน นะครับปกติผมขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่ง วันนี้ขออนุญาตมา จัดโปรพิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะครับสวยๆแบบนี้ใบหน้า หลวงปู่เสมือนจริงแบบนี้นะครับงานคมงานสวยมากๆมีทั้งงานลงยานะครับไม่ลงยางานติดหน้ากาก วันนี้ขออนุญาตในราคาเหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้น ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับจะซื้อกี่เหรียญ ก็ค่าส่งครั้งเดียวนะครับห้าสิบบาทเท่านั้นเดี๋ยวขออนุญาตมา มาดูเหรียญจริงกันนะครับ ชื่อรุ่นนั่นคือเจ้าสัวอายุยืนนะครับเจ้าสัวอายุยืนสวยๆแบบนี้ หลังเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ชมด้านหน้าเหรียญนี้สองร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ เหรียญที่สองนะครับก็ราคาสองร้อยบาทเหมือนกัน ค่าส่งห้าสิบบาทด้านหลังลงยานะครับ เหรียญที่สามนะครับซื้อหลายๆเหรียญเนี่ยมีค่าส่งครั้งเดียวนะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด หก สอง นี่นะสวยๆใบหน้าคม แววตาผิวสัมผัสความหนาความนูนได้หมดเลย นะครับ สองร้อยบาทอ้าวเหรียญนี้หน้ากากเงินครับ ใครชอบความหนาความสวยขององค์หลวงปู่นะครับทรงเหรียญเดิมๆเป็นแบบฉบับโบราณนะครับ สองร้อยบาททุกเหรียญค่าส่งครั้งเดียวนี่นะครับมีหน้ากาก หน้ากากทองหน้ากากชุบทองนะครับ น่าจะเป็นทองทิพย์อ่า สวยๆนะครับนี่ต่อเก้ารอบ เข้มๆแบบนี้เห็นไหมครับ ต่อเก้ารอบสวยๆเห็นไหมครับตอกเลขเก้า ใบหน้าหลวงปู่สวยมากนะใบหน้าคมมากนะครับวันนี้จัดโปรเหลือแค่สองร้อยบาทเท่านั้น งานคุยพื้นลงยาครับเป็นลงยาน้ำเงิน นี่นะพื้นเป็นประกายแบบนี้เลยสวยงามนะครับสองร้อยนะครับเหรียญนี้ลงยาขาวอ่าใครชอบสีขาวนะครับจัดเลยนะครับราคาพิเศษ นานๆทีมาจัดโปรพิเศษกันนะครับคืนกำไรกัน สองร้อยบาทเท่านั้นลายเสือก็มาครับ ด้านหลังเหรียญนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะเนื้อนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ครับ เข้มๆนี่นะครับผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยให้ดูความเหมือนของใบหน้าหลวงปู่ นะครับความหนาความนูนมิติทรงเหรียญแววตาผิวสัมผัส ได้หมดเลย นี่นะครับหมายเลขสองสามหกลงยาไก่ด้วย งานสวยมากชื่อรุ่นเจ้าสัวอายุยืน ของหลวงพ่อพัดปุญญกโม วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับคล้ายๆกับเหรียญของหลวงปู่ศรีชันทสิริ นะครับหลวงปู่ศรี อยู่ที่ตาคลีวัดถ้ำเขาบุญนาคทรงเหรียญคล้ายกันเลยนะครับตอนมรณภาพ มรณภาพไป อายุหนึ่งร้อยยี่สิบหกหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีนี่แหละนะครับหลวงปู่ศรี นี่นะครับ ทรงเหรียญคล้ายกันนะครับเป็นรุ่นเจ้าสัวอายุยืนนะครับอันนี้ก็ต่อเก้ารอบเหมือนกันสองร้อยบาททุกเหรียญวันนี้มาทำโปรครับชนวน ชนวนหน้ากากเงินสองร้อยเห็นไหมครับ อันปาก้าอันนี้อันปาก้าสวยๆก็สองร้อยบาท นะครับอันปาก้าอีกเหรียญหนึ่งเป็นอันปาก้าลงยาดำ สองร้อยเท่านั้นนะครับ เนื้อเนื้อนี้เป็นเนื้อทองแดง ทองแดงลงยาขาวสองร้อยเหมือนกัน สองร้อยทุกเหรียญแหละนะครับ อันนี้ต่อเก้ารอบนะครับ เก้ารอบน่าจะเป็นชนวนครับ ชนวนหรือนวะชนวนชนวน นะครับต่อเก้ารอบเอาไปสองร้อยเหมือนกัน ลงยาน้ำเงินคุยพื้นอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญสุดท้าย ทั้งหมดสองร้อยบาทค่าจะส่ง ห้าสิบบาทเท่านั้นคลิปนี้ผมขออนุญาตทำสี่นาทีเศษๆนะครับสนใจ เหรียญไหนที่ผม แนะนำที่โชว์ไปเนี่ยนะครับ ก็ทักไลน์ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด หก สองบรรยากาศสบายๆของการเช่าบูชาพระการเป็นกันเองครับ ติดตามเพจติดตาม TikTok กันมานานนะครับมาเป็นเพื่อนกัน ท่านใดรับห้าเหรียญขึ้นไปผมแถมฟรีให้เหรียญหนึ่งนะครับเหรียญละสองร้อยค่าส่งห้าสิบบาทรับห้าเหรียญ เป็น หนึ่งพัน กับอีกห้าสิบบาทแถมฟรีให้อีกเหรียญหนึ่งเลือกเหรียญได้เลยนะครับเอาสบายๆในราคาแบ่งปันกันในราคาที่เป็นกันเองนี่แหละนะครับชอบรายการไหนก็ทักไลน์มา ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด หก สอง นะครับ